ชงกาแฟกินกาแฟครับ เนี่ยกาแฟสดกาแฟสดใช่ไหมเป็นเม็ดๆเลย มาใส่เครื่องบด บดครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เขี่ยดู บดไปเรื่อยๆ บดเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะตกมาที่นี่ครับตัวรองเห็นไหม เป็นผงแบบนี้นะเนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่ เป็นผงนะ เป็นผงแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ไว้ก่อน เครื่องบด แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า โมก้าพอตนะครับ ใช้ ชงกาแฟเขาเรียกว่ากากาแฟสไตล์อิตาลีนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ข้างในมันก็จะเป็นที่แรงดันนะแรงดันทำให้ น้ำกาแฟออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาถอดเอาตัวนี้มานะครับนี่ เอามาใส่กาแฟ อย่างร่องบอกไป เทลงไปเทลงไปในนี้นะ เทเลย แล้วก็อัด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 ให้มันแน่น อันนี้ที่บดไว้แล้วนะครับ เปิดมา นี่ แล้วก็เทอัดเราไม่มีช้อนช้อนอยู่ไหนเนาะเลยนะ บะหมี่ช้อน แล้วก็เทเลย เทให้มันเต็มแล้วก็อัดให้มันแน่นนิดนึง เวลาเราต้มน้ำไปมันจะ ใช้ความดันน้ำมาดันเพื่อที่จะสกัดกาแฟนะ กาตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ สกัดกาแฟได้อยู่เอ้ยหก สกัดกาแฟได้ที่ประมาณ15มิลลิลิตรนะครับ วันนี้เราก็อัดลงไป เดี๋ยวอัดก่อน มันล้นเกินนะมันหก โอ้ตาย นั่น หกแล้ววะเนี่ย นี่เราก็อัด ลงไป ทีนี้นะ ให้มันแน่นอัดลงไปเลย อัดให้มันแน่น อัดให้มันแน่นเด้อ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะ พอ เราอัดแน่นแล้ว เอาตรงนี้ก่อน พออัดแน่นแล้วแล้วก็เติมน้ำเข้าไปในตัวนี้นะ เนี่ย มันจะมี3ชิ้น ฝนมันจะตกเลย เทน้ำลงไป อย่าให้มันเกินตัว ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะ ลงเข้าไป ใส่ไปในนี้ แล้วก็หมุนตัวกาลง หมุนลงไปให้มันแน่น